ฮะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยแล้วหลายตัวด้วย แม่ ผมรู้สึกว่าท้องฟ้ามันอยู่ดีๆก็มืด โอ้โหต่อเลย ต่อเลยต่อสูงเลย เสียงอะไร แล้วนั่นตัวอะไรเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆดีกว่าทุกคน Man from the Fog ปะวะแต่รูปทรงมันแปลกๆว่ะ อุ้ยล่วง นั่นไงนั่นไงโอเคโอเคมันลงน้ำมันยังช้าอยู่ทุกคนมันยังช้าอยู่ถ้ามันอยู่ในน้ำผมขึ้นก่อนผมขึ้นก่อนผมขึ้นก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้มาตัวเดียวแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียง Siren Head อะไรเขียวๆวะน่ะ เฮ้ยทุกคนดูดิ ตัวมันเหมือนแมงมุมแต่ว่าหน้ามันเป็นเหมือนไอ้เหยินน่ะ แล้วได้ยินเสียงหมาละ โอเคผมจะอยู่ที่สูงไว้นะทุกคนผมจะไม่ลงไปนะผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้วตรงนั้นก็มีอะไรเขียวๆไม่รู้ เสียงอะไร